สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ถล่มหนักต่อเนื่อง กองทัพอิสราเอลถล่มจัดการกลุ่มก่อการร้ายในเขต West bank อย่างต่อเนื่อง ทำลายฐานที่มั่น ปลิดชีพ และจับกุมเป็นเชลยศึกได้จำนวนมาก และรถแมคโครของกองทัพอิสราเอลจ้วงทำลายตึกของกลุ่มก่อการร้ายที่เคยใช้เล่นงานอิสราเอลใส่ไม่ยั้งลาพนาศูนย์ และกองทัพอิสราเอลเผย ใช้บนที่สูงของภูเขาโดบใช้เป็นฐานเพื่อกำจัดกลุ่มก่อการร้าย Hezballah และป้องกันกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ทั้งจากฝั่งเลบานอนและซีเรีย และกองทัพอิสราเอลปฏิบัติการภาคพื้นดินทางตอนใต้ของเลบานอนยึดอาวุธยุทโธปกรณ์ของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ได้จำนวนมาก เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาส Hezballah อิหร่านฮูตีและพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับยังคงต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายที่เป็นศัตรูของประเทศอิสราเอลอย่างต่อเนื่องทั้งฮามาส Hezballah ฮูตีอิหร่านและพันธมิตรก็โดนอิสราเอลมาหมดแล้วนะครับที่พวกเขาเหล่านั้นมีภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลกองทัพอิสราเอลนั้นก็ต้องกำจัดพวกเขาเหล่านั้นให้สิ้นซากให้ได้ต่อไปนะครับพี่น้องโดยฉากการสู้รบแรกนี้เป็นเหตุการณ์ที่กองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลนะครับถึงแม้ว่าจะมีข้อตกลงหยุดยิงกับฮามาสและ Hezballah นะครับแต่กองทัพอิสราเอลก็ได้มีการปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่เขต West bank นะครับทั้งเมืองเจนินเมืองจูเดียและเมืองสมาเรียนะครับที่หน่วยข่าวกรองของอิสราเอลรายงานให้ทราบว่ามีกลุ่มก่อการร้ายที่เป็นกลุ่มปาเลสไตน์หัวรุนแรงในเขต West bank เคลื่อนไหวจะเล่นงานประเทศอิสราเอลนะครับงานนี้ก็ทำให้กองทัพอิสราเอลส่งกำลังพลและยุทโธปกรณ์จำนวนมากมากวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายในเขต West bank ทั้งเมืองเจนินสมาเรียจูเรียด้วยนะครับพี่น้องที่มีฉากการสู้รบที่กองทัพอิสราเอลนั้นได้ระเบิดทำลายฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายเหล่านั้นนะครับจนทำให้มีการระเบิดแตกกระจายหลายที่หลายทางกันเกิดขึ้นนะครับในช่วงเวลาทั้งกลางคืนและกลางวันนะครับและฉากการสู้รบนี้ก็เป็นฉากการสู้รบที่เกิดขึ้นในช่วงเวลากลางคืนนะพี่น้องที่กองทัพอิสราเอลระบุว่ามีฐานกลุ่มก่อการร้ายที่อยู่ในเขต West bank นะครับในเมืองจูเดียซึ่งพบว่าเป็นฐานก่อการร้ายนะครับที่กลุ่มก่อการร้ายชาวปาเลสไตน์หัวรุนแรงจะใช้เป็นฐานก่อการร้ายเพื่อจะประชุมหรือวางแผนเล่นงานประเทศอิสราเอลนะครับงานนี้ครับอิสราเอลก็ไม่ปล่อยไว้นะครับจึงได้ส่งอาวุธหนักและกำลังพลครบมือ ยิงถล่มทำลายตำแหน่งดังกล่าวนะครับพร้อมกับวางระเบิดตำแหน่งดังกล่าวด้วยจนส่งผลให้มีความเสียหายเกิดขึ้นนะครับพี่น้องเกิดลูกไฟบริเวณดังกล่าวที่คาดว่าเป็นฐานก่อการร้ายหรือโครงสร้างพื้นฐานของการก่อการร้ายแน่นอนนะครับและนำมาสู่การทำลายล้างโดยกองทัพอิสราเอลจนทำให้เสียหายยับเยินไฟลุกโชติช่วงชัชวาลตามภาพวิดีโอที่เห็นมาในที่สุดนะครับพี่น้อง ที่คาดว่าน่าจะมีกลุ่มก่อการร้ายอยู่ในพื้นที่เหล่านั้นนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ไม่ปล่อยไว้นะครับจึงได้นำมาสู่การกำจัดทิ้งและได้มีการสังหารกลุ่มก่อการร้ายด้วยและจะเป็นเชลยศึกได้หลายคนด้วยกันนะครับที่เป็นกลุ่มก่อการร้ายหรือผู้ที่ต้องการตัวนะครับที่กองทัพอิสราเอลต้องการจับมาซักถามหาข้อมูลทางทหารและจะไปลงโทษให้ได้นะครับจึงได้มีการควบคุมเชลยศึกเหล่านี้กลับไปสู่ประเทศอิสราเอลต่อไปและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นผลงานของรถแมคโครของกองทัพอิสราเอลของหน่วยทหารช่างของกองทัพอิสราเอลนะครับที่งานนี้รถแมคโครของอิสราเอลนั้นก็มีส่วนร่วมหลายครั้งหลายคราด้วยกันนะครับในการทำลายฐานของกลุ่มก่อการร้ายนะครับพี่น้องที่เหตุการณ์นี้ระบุว่าเกิดขึ้นที่ฉนวนกาซานะครับที่ได้มีรถแมคโครของกองทัพอิสราเอลนั้นที่ดูเหมือนกับว่าติดมือตักเป็นเครื่องเจาะนะครับงานนี้ก็เอามือตักดังกล่าวนั้นเจาะไปที่บริเวณฐานตึกแห่งหนึ่งในฉนวนกาซานะครับก่อนที่ตึกดังกล่าวนั้นจะร่วงถล่มพังทลายลงมาตามภาพวิดีโอที่เห็นนะครับพี่น้องที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าตึกแห่งนี้เคยมีผู้ก่อการร้ายฮามาสใช้เป็นฐานก่อการร้ายดักเล่นงานประเทศอิสราเอลและทหารอิสราเอลนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ไม่ปล่อยไว้นะครับและไม่ใช้อาวุธหรือระเบิดให้เปลืองเงินไว้นะครับพี่น้องใช้แค่รถแมคโครแค่คันเดียวก็สามารถทำลายตึกสูงของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาเจาะลงไปทีเดียวก็พังทลายได้เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องตามภาพวิดีโอที่ปรากฏไม่สามารถทำให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสหรือพันธมิตรใช้ตึกแห่งนี้เป็นฐานก่อการร้ายได้ต่อไปหรือเอาตึกตรงนี้นะครับเป็นที่หลบภัยที่หลบซ่อนพรางที่จะเล่นงานทหารอิสราเอลต่อไปนะครับจากการที่กองทัพอิสราเอลส่งทหารช่างใช้รถแมคโครมาทำลายทิ้งไปในที่สุดแบบนี้กลายเป็นเศษอิฐเศษปูนในพื้นที่ของฉนวนกาซาต่อไปนะครับแทนที่จะเป็นอาคารที่ใช้พักสำหรับพลเรือนชาวปาเลสไตน์แต่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสกลับใช้เป็นฐานก่อการร้ายสุดท้ายก็ถูกกองทัพอิสราเอลกำจัดเสียหายมลายสิ้นไปแบบนี้นะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลโดยกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลยังปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องนะครับในพื้นที่ภาคใต้ของเลบานอนเพื่อกวาดล้างภัยคุกคามที่มาจากกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ให้ได้นะครับถึงแม้ว่ากองทัพอิสราเอลจะมีคำสั่งหยุดยิงกับ Hezbollah นะครับแต่งานนี้กองทัพอิสราเอลในข้อตกลงนั้นก็ยังไม่ถอนทหารออกมาทั้งหมดนะครับยังมีบางส่วนที่ปฏิบัติการในทางภาคใต้ของประเทศเลบานอนนะครับที่ข่าวนี้ได้รายงานไว้ว่าในหมู่บ้านไอตาอันชาบทางตอนใต้ของเลบานอนกองทัพอิสราเอลระบุว่าพบอาวุธยุทโธปกรณ์ของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ใช้ในพื้นที่ดังกล่าวจำนวนมากโดยทหารจากกองพลภาคที่สามร้อยบาดัมพบเครื่องยิงจรวดและปืนคกหลายร้อยลูกขีปนาวุธต่อต้านรถถังอุปกรณ์ระเบิดนำวิถี อาร์ พี จี ระเบิดมือและอาวุธอื่นๆนะครับที่กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah เก็บไว้ในพื้นที่หมู่บ้านในเมืองไอตาอันชาแบบนี้นะครับโดยกองทัพอิสราเอลระบุว่าอาวุธดังกล่าวนั้นพบอยู่ในอาคารพลเรือนและในคลังเก็บอาวุธประมาณสามสิบแห่งซึ่งงานนี้นั้นกองทัพอิสราเอลก็สามารถค้นเจออาวุธนะครับและยึดได้จำนวนมากนะครับพี่น้องบางส่วนก็เอากลับไปที่ประเทศอิสราเอลและบางส่วนก็ทำลายทิ้งในพื้นที่ประเทศเลบานอนไปเลยก็มีนะครับตามการรายงานของกองทัพอิสราเอลงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ต้องการกวาดล้างภัยคุกคามที่มาจากอาวุธต่างๆเหล่านี้ของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ให้ได้อย่างต่อเนื่องครับส่งผลให้ มีทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวปรากฏให้เห็นนะครับว่ากองทัพอิสราเอลก็ยังปฏิบัติการในพื้นที่ทางภาคใต้ของประเทศเลบานอนเช่นกันนะครับไม่ไว้ใจ Hezbollah เด็ดขาดนะครับพี่น้องถึงแม้ว่าจะมีการตกลงหยุดยิงกันแล้วก็ตามแต่ Hezbollah นั้นก็อาจจะกลับมาทำร้ายประเทศอิสราเอลจนทำให้มีผู้คนชาวอิสราเอลบาดเจ็บล้มตายอีกนะครับงานนี้ก็ทำให้สามารถกวาดล้างอาวุธต่างๆยุทโธปกรณ์ต่างๆของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ได้จำนวนมากตามบริเวณแนวชายแดนอย่างเมืองไอตาอันชับในพื้นที่ของประเทศเลบานอนได้มาในที่สุดนะครับพี่น้องตามภาพนิ่งที่เห็นรายการสุดท้ายนะครับเป็นภาพเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลใช้ประโยชน์จากที่สูงนะครับที่ระบุว่าเป็นที่สูงจากภูเขาโดบนะครับทางตอนเหนือของอิสราเอลนะครับและติดกับซีเรียและเลบานอนด้วยงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ยึดพื้นที่แห่งนี้ไว้นะครับพี่น้องและทำการตั้งฐานที่มั่นเพื่อป้องกันภัยคุกคามจากกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah หรือกลุ่มก่อการร้ายในซีเรียที่อาจจะเป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ได้ยึดพื้นที่ยอดเขาโดบแห่งนี้นะครับเพื่อใช้พื้นที่สูงข่มให้เป็นประโยชน์ในการป้องกันการโจมตีจาก Hezbollah และซีเรียได้ต่อไปนะครับตามภาพวิดีโอที่ปรากฏที่กองทัพอิสราเอลสาธิตให้ดูเลยนะครับว่าการได้ที่สูงข่มเป็นฐานที่มั่นนั้นมีประโยชน์มากมายแค่ไหนนะครับพี่น้องที่สามารถมองเห็นศัตรูได้ก่อนที่จะศัตรูมองเห็นเรานะครับตามภาพวิดีโอที่เห็นและช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับก็มีหิมะตกจำนวนมากด้วยนะครับแต่กองทัพอิสราเอลก็ไม่ได้ย่อท้อนะครับยังปกป้องอธิปไตยของกองทัพอิสราเอลของประเทศอิสราเอลได้อย่างยอดเยี่ยมเรื่อยมานะครับพี่น้องไม่ว่ากลุ่มก่อการร้ายจะโจมตีมาที่ทางไหนก็ตามกองทัพอิสราเอลก็จะปกป้องแผ่นดินของพวกเขาแบบนี้ให้ได้ต่อไปนะครับแอดมินคลิปข่าวเหล่านี้ก็เลยนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ